ดูดูดูเชอรี่ เธอจะพาลูกตกน้ำเนี่ย เธอไปเดินแคทวอล์ก <laughs> นะ นะ เธอไปเดินบนแคทวอล์กเลยนะ นะ นี่นะ ระวังตกน้ำลูก ตกไปแล้วรอดไปไหนนี่ ฮะ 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 บราวนี่ เชอรี่ ไปทางนู้น ไปทางนู้น เออ ไปเล่นทางนู้นนะ อันตรายลูกเว้ย ตกน้ำไปแล้วไม่มีใครลงเอานะ ตายสิแงแก่เด้อลูกเด้อ นี่ นี่ น้ำท่วม น้ำท่วม มันตื่นเต้น มันตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นน้ำท่วมนะ นะ อันนั้นบราวนี่แม่ แม่มันเชอรี่นะ อันนี้ป้าเพิ่นบอกว่าเขามีชื่อเชอรี่นะ ก็เลยตั้งชื่อลูกมันให้เข้ากับแม่มันบราวนี่นะ นี่นะ นี่ น้องหมามันตื่นเต้นเด้นะ มันได้ว่ายน้ำนะทุกคนนะ นี่ <laughs> นะ นี่นะ อ้าว มาแล้ว โอ้ นี่ไงถึงหัวเข่าเลยทุกคนนะ นี่นะ โอ้ ตรงแอ่งข้างหลังน้องเขานะ ถึงหัวเข่าเลยทุกคน ออกไปนี่นะ นะ ค่อยบ่ออกไป ค่อยย่านขี้ควายวะ <laughs> ย่านน้ำขี้ควาย